เอายังไง
yakkfamily เอามากินน้ำกัน
เริ่ม รอบแรก หนึ่งสอง สองสาม
อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม อืม โอ้ย
อีวินอีว่า
กูว่าแล้วข้าวเหนียวหมูปิ้งกูเค็มอ่ะ
แก้มตุ๋ยเนาะ
ทำไมมาไม่หมดอะ น้องทา cushion ผิดเบอร์ และนี่คือของที่ไม่น่าพกมาด้วยเลย พร้อมกี่โมง